ร่ำรวย ชาแนล นะครับผมวันนี้ก็ มารีวิวนะครับวัว คอกอ่า อบตสมพรนะครับผมตัวนี้ก็ สวยครับติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวเอาเบอร์ไว้พอดีเจ้าของมาอยู่ว่าจะถาม ว่าราคาเท่าไหร่ ก็สวยครับเป็นเอ่อชาโลเล่เนาะ แม่ชาโลเล่ตัวนี้น่าจะผสมแล้วมั้ง สวยครับสวดทรงสวย ตัวนี้ เป็นชาโลเล่ครับตัวใหญ่มากตัวใหญ่ครับ แม่พันธุ์สวย เหมาะไปทำแม่พันธุ์ได้ครับผม ชาโลเล่ตัวบักเอกเลยตัวใหญ่ครับผม สำหรับ ใครที่ชอบ โครงใหญ่ นะครับผมตัวนี้สวยมากเลย น่าจะราคาไม่แพงครับลองติดต่อมาได้เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ ก็มีวัวเด็กด้วยนะครับผม ก็กำลังโตชาโลเล่ ก็อีกตัวหนึ่ง ครับผมคอกนี้ นะครับสวยๆนะครับสีขาว แต่ตัวนี้เป็นเล่เล่ออกน้ำตาลนะครับผมก็สวย <coughs> เดี๋ยวนะครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็นเล่น้ำตาลนะครับสวยเลย น่าจะท้องหรือว่าออกลูกหรือยังผมก็ยังไม่ดู เพราะมันมีไอตัวเด็กสองตัวนะครับตัว วัวเด็กสองตัวสามตัวทั้งตัวนี้ ครับผมน่าจะ ลูกมันหรือเปล่า ครับสวยตัวนี้ครับสวย เล่ออกน้ำตาลครับเล่แดงใครที่ชอบโอ้สวยครับแม่พันธุ์ดีนะ สวยครับสวยสวย ผมถ่ายวัวมาถือว่าสวยนะ ก็เจ้าเดี๋ยวติดต่อเจ้าของเองเดี๋ยวผมเอาเบอร์ไว้ให้ คอกคุณอบตสมพรนะครับผมคอกนี้ เป็นวัวตัวเมียเนาะโอ้ล้มล้มล้ม ครับเป็นวัวตัวเมียสวยครับ โครงใหญ่ครับพันธุ์ดีตัวนี้ เลือด โอเคเลยนะครับ ถ้าใครที่ชอบวัวโครงใหญ่ๆนี้ไปเลี้ยง ผสมพ่อพันธุ์อย่างดีเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยมากเลยนะครับผม เล่น้ำตาลครับ สวยมากเลยสวยมากเลยดูโครง ตัวนี้ก็เป็น <laughs> เล่เหมือนกันแบบมีเขานะครับน่าจะ อายุก็พอได้นะน่าจะลูกมันตัวอยู่ใน โครงนั้นอ่ะก็มีลูกออกมาก็สวยครับขนปุย สนใจทักมาได้ครับ คอกอบตสมพรนะครับ ก็มีจะแบ่งให้ ช่วงนี้ก็หญ้าไม่ค่อยมีก็เอาหญ้าที่ปลูกไว้แล้วก็ เอาลำให้กินนะครับ ก็สวยนะ ตัวนี้ถ้าไป ผสมพ่อดีมีแต่โครงใหญ่ทั้งนั้นครับผม ไอตัวนั้นน่าจะเป็นลูกมันหรือเปล่า เนี่ยมันไปพัง พังคอกแล้วไอตัวนี้ ตัวเด็กนี่ นี่ไอ้นี่เนี่ย น่าจะลูกมันหรือเปล่าเนี่ย มันดื้อจังโอ้โหดู หืม โครงใหญ่นะครับโครงใหญ่ ไม่ดุนะครับไม่ดุ โอ้โหนะครับสวยมากเลยลูกมันนั่นเนี่ย กำลังโตขึ้นนี่ก็แม่ กำลังดีครับใครสนใจก็ทักมาได้เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นลูกมันผมว่านะครับผม โอเค สวยมากครับโครงใหญ่ ก็สนใจติดต่อนะครับเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้เพราะว่า ล็อตนี้ วัวสวยนะครับของ คอกของเอ่ออบตสมพรนี่แกจะสรรหาวัวที่แม่พันธุ์สวยๆนะลูกสวยๆเหมือนที่ในคลิป ต่างๆที่ผมเคยลงมาเนี่ยยังสวยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะ หาวัวคอกไหนสำหรับคนที่สนใจอยากได้ผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับผม สำหรับแต่ละคลิปแต่ละคลิปก็ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยเพราะว่า เผื่อคนสำหรับเกษตรกรหรือว่า คนที่อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงราคาไม่แพงนะครับผมแล้วก็ วัวหลากหลายเนาะ ครับมาเลี้ยงนี่ก็ให้หญ้านะครับผมหญ้าที่ปลูกไว้ ก็ผสมผสานกันเข้าไปนะครับผมสำหรับคนที่ชอบ สายนี้จริงๆโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด แชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม